งานนี้กูคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าถ้าจะฉีกหน้าคนอย่างมึงเนี่ยมันไม่ง่าย กูก็เลยต้องคิดแผนให้มึงเปิดเผยตัวเองไงไอ้นี่ก่อน
มึงกับไอ้ภูไทยก็ไอ้สิงห์ดำ ก็เลยวางแผนไงนั่นเหรอวะ
งานนี้ต้องขอบคุณภูไทยนะที่เล่นละครได้สมบทบาท
มึงเคยมีเรื่องกับไอ้สิงห์ดำมันก็ไม่แปลก ที่จะมีกันอีกรอบ เว้ย
ก็นั่นไง เพราะกูก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน กูก็เลยมั่นใจว่ามึงต้องเอาภูไทยเป็นพวกเพื่อโค่นสิงห์ดำไง
ถ้างั้น รอยสักที่อยู่บนตัวไอ้สิงห์ดำ มันก็คือเรื่องแหกตา
ไอ้สิงห์ดำมันสักลายแทงขุมทรัพย์ไว้ที่ตัวของมัน น้ำมันที่ใช้สัก เป็นน้ำมันว่านชนิดพิเศษ มันจะปรากฏก็ต่อเมื่อมันตายแล้วเท่านั้น
ก็เพื่อจะให้มึงเปิดเผยความโลภของตัวเองไง ไอ้นิกร
เด็ก มึงนี่เดาทางกูถูกทุกเรื่องจริงนะเว้ย
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น